せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่114เหตุใดจึงกังวลล่ะเพคะ นางมุ่นคิ้วเล็กน้อย เอ่ยอย่างจริงจัง ตอนที่ข้าน้อยจะออกเรือน แทบอยากเอาดาบไปฟันเจ้าคนผู้นั้นให้ขาดเป็นสองท่อน แล้วใช้ชีวิตเป็นม่ายเสียด้วยซ้ำ หนานผิงอึ้งงัน หัวใจที่กระวนกระวายแทบหยุดเต้น เพราะตกใจกับคำพูดนาง ฟันสามีของตัวเอง เฟิงเย่ยกมือเกาศีรษะแล้วเอ่ยต่อ ไม่มีความตื่นเต้นกังวลใจแม้แต่น้อย คิดเพียงว่าเขามาทำให้ข้าน้อยไม่ได้อยู่อย่างเป็นสุข ข้าน้อยก็จะไม่ให้เขาได้อยู่เป็นสุขเช่นกัน หนานผิงอึ้งงันไปแล้ว เอียนเกอจื่อฟังแล้วส่ายหน้า ของเจ้าน่ะไม่อยากแต่งกับเขา เป็นการแต่งงานที่เจ้าไม่ต้องการ ย่อมเป็นธรรมดาที่จะคิดก่อเรื่องวุ่นวายเช่นนี้ แต่หนานผิงไม่เหมือนกัน นางพูดถึงซื่อจื่อสกุลเฟิงผู้นั้นมา2 ปีแล้ว ตอนที่ราชสำนักจัดงานเลี้ยงส่งเฟิงหมิงไปออกรบเมื่อ2 ปีก่อน ทั้งสองได้พบหน้ากันครั้งแรก นับจากนั้นหนานผิงก็เอาแต่พร่ำพูดว่า เฟิงหมิงเป็นวีรบุรุษ อายุยังน้อยก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพ ได้ยินว่าเขาไม่ยอมแต่งงานเสียที น่าจะรักแม่นางที่เคยมั่นหมายกันไว้คนนั้นมาก อะ เสด็จพี่ ท่านเชิญเขามาร่วมมื้ออาหารที่ตำหนักเจ้าอู่ได้หรือไม่ เดิมคิดว่าเป็นเพียงอารมณ์แรกรักของหญิงสาว คิดไม่ถึงว่าผ่านมา2 ปีแล้ว นอกจากหนานผิงจะมีได้ชอบเขาน้อยลง ยังปักอกปักใจยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ได้ยินที่อินเกอจื่อพูด เฟิงเย่ก็เริ่มวิตก หากเป็นแม่นางธรรมดาก็แล้วไปเถอะ แต่หากมอบแม่นางที่มีความรักลึกซึ้งเช่นนี้ให้เฟิงหมิง เขาจะรู้จักทนุถนอมนางหรือไม่ คิดแล้วนางก็เอ่ยจากใจจริง ชีวิตหลังแต่งงานอาจมิได้มีความสุข เช่นที่องค์หญิงทรงคิดไว้ คนที่องค์หญิงจะอภิเษกด้วยคือแม่ทัพใหญ่เฟิง หลังจากแต่งงานเขาอาจต้องไปออกรบหลายปีไม่ได้กลับมา ความรู้สึกทุกข์ทนเช่นนี้ หากองค์หญิงทรงมิอาจรับได้ ก็ต้องรีบทูลหวังเยียเสียแต่เนิ่นๆ หนานผิงกำหมัดแน่นด้วยแววตาแน่วแน่ ก่อนข้าจะเลือกเขาก็ได้คิดเรื่องนี้ไว้แล้ว แต่ข้าชื่นชมในตัวเขา แค่ได้แต่งงานกับเขาข้าก็มีความสุขมากแล้ว ส่วนเรื่องอื่นค่อยๆดูกันไปเถิด อินเกอจื่อนิ่งเงียบ เฟิงเย่เองก็เงียบเช่นกัน ทั้งห้องนอกจากองค์หญิงหนานผิงที่สดใสเปล่งประกาย ทุกคนล้วนหม่นหมอง ตอนที่หนานผิงไปห้องสุขา อินเกอจื่อก็ถามเฟิงเย่ เจ้าคิดอย่างไร ข้าคิดอย่างไรอะไร เฟิงเย่ตะกุยโต๊ะอย่างคลุ้มคลั่ง ความรู้สึกเช่นนี้ช่างน่าอึดอัดนัก มิใช่ว่าข้ามองตัวเองสูงส่ง แต่เจ้าเฟิงหมิงนั่นหัวดื้อหัวด้านมาแต่ไหนแต่ไร อาจยากที่จะปฏิบัติต่อองค์หญิงได้อย่างจริงใจไปสักระยะหนึ่ง องค์หญิงหนานผิงเป็นแม่นางที่ดี จะให้ข้านิ่งเฉย มองนางกระโดดลงหลุมไฟได้หรือ ก็ไม่ได้ แต่จะห้ามนาง จะให้ห้ามอย่างไร ให้ไปบอกว่าองค์หญิงอย่าแต่งกับเขาเลย ในใจเฟิงหมิงมีข้าอยู่ เช่นนั้นข้าก็เสียสติแล้ว เฟิงเย่ข่วนโต๊ะเหมือนแมวลับเล็บ โต๊ะเตี้ยตรงหน้าอินเกอจื่อเป็นลายพร้อยเพราะรอยขีดข่วนของนาง อินเกอจื่อปลายตามอง ในเมื่อคิดไม่ตกก็ไม่ต้องคิด วางตัวอยู่ห่างๆไปเสีย ข้าจะวางตัวอยู่ห่างๆได้อย่างไร เฟิงเย่กัดฟันกรอด ทั้งหมดเป็นเพราะข้ามีส่วนเกี่ยวข้องมิใช่หรือ เฟิงหมิงชอบเจ้า แต่นี่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้า นั่นเป็นความรู้สึกของเขาเพียงฝ่ายเดียว เจ้าไม่ได้ร้องขอหรือหลอกลวงเขา ไม่ต้องรับผิดชอบเพื่ออะไรทั้งสิ้น อินเกอจือดุบตาเอ่ยเสียงเย็นชา ส่วนหนานผิงยิ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้า นางเป็นน้องสาวข้า พอคิดเช่นนี้ก็ดูไม่เกี่ยวข้องจริงๆ เฟิงเย่พยักหน้า ถูกอินเกอจือโน้มน้าวสำเร็จในที่สุด เช่นนั้นข้าไม่ยุ่งแล้ว ตั้งใจทำเรื่องของตัวเองดีกว่า ภายในเมืองหลวงเริ่มใช้กฎรักษาความสงบเรียบร้อย เฟิงเย่เปลี่ยนมาสวมชุดบุรุษ ติดหนวดเคราแล้วลอบออกไปรายงานตัวกับเหลียนเหิง เหลียนเหิงมองข้ามหลักการ ยอมเปิดประตูหลังหาตำแหน่งให้นาง อินเฉินเจียพลิกหาทั้งแคว้นเว่ย ไม่เพียงส่งหมายจับไปทุกเมือง ยังส่งหน่วยองครักษ์พิทักษ์นักคราออกค้นหาทั่วทุกที่ คนสัญจรบนท้องถนนล้วนถูกนำตัวไปเทียบกับรูปในหมายจับ ชาวบ้านหวาดผวาจนไม่กล้าออกจากบ้าน สือหงเหวยต้องการค้นจวนเสี่ยวชินหวัง แต่จนใจที่ไม่มีราชโองการจากหวงตี้ จวนชินหวังมิใช่สถานที่ที่ใครจะเข้าไปก็ได้ตามอำเภอใจ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงส่งคนไปสังเกตในละแวกจวนของอินเกอจื่อทุกวัน พยายามดักคนในจวนที่ออกมาเพื่อสืบถาม แต่ผ่านไปหลายวันก็ไม่พบอะไร ทางหน่วยองครักษ์พิทักษ์นักคราก็จับตัวใครไม่ได้ สือหงเหวยอยากตำหนิเหล่าองครักษ์ที่บกพร่องต่อหน้าที่ แต่ยามที่เขาออกไปดูตามถนนเป็นครั้งคราว ก็มักเห็นเหลียนเหิงนำทหารออกตรวจตราสืบค้นด้วยตนเอง ทหารที่ติดตามเขาล้วนคุ้นหน้าคุ้นตา ดังนั้นจึงไม่มีอะไรให้ตำหนิ ดูสิ ทหารที่หนวดเคราเฟิ้มนั่น สีหน้าท่าทีจริงจังยิ่งนัก คนเดินผ่านไปผ่านมา ก็ไม่ปล่อยให้หลุดรอดไปเลยสักคน จับมาเทียบกับภาพในหมายจับทุกคน สายตาขึงขังเด็ดขาด แม้รูปร่างจะเล็ก แต่ท่าทางหน่วยก้านดี เห็นแล้วอยากเลื่อนตำแหน่งให้สักขั้นสองขั้น ทั้งที่ตรวจสอบยังกวดขันเช่นนี้ แต่ก็ยังหาไม่พบ สือหงเหวยส่ายหน้า คิดในใจว่าบางทีกวนชิงเย่ผู้นั้น อาจหลบหนีไปแล้วก็ได้ หรือไม่ก็ไปตายอยู่ที่อื่น อาจไม่ได้อยู่ในแคว้นเว่ยแล้ว พอคิดได้เช่นนี้ สือหงเหวยก็ตัดสินใจไปช่วยรัชทายาทหาตัวคนที่ติดสินบนแทน วันมงคลของจวนเจิ้นกัวโห เสียงประโคมฆ้องและกลองดังกึกก้อง เสียงประทัดดังไม่ขาดสาย องค์หญิงหนานผิงออกเรือน แต่งออกจากวัง สินเจ้าสาวยาวเป็นขบวนจนถึงจวนเจิ้นกัวโห งานนี้รัชทายาทย่อมมาร่วมด้วย ขณะกำลังยืนดูความครึกครื้นหน้าประตูจวนเจิ้นกัวโห ผู้ติดตามคนสนิทก็เข้ามารายงาน รัชทายาทสืบพบแล้วพะยะค่ะ อะไรนะ หลังจากชะงักไปครู่หนึ่ง อินเฉินเจียก็รีบถาม เป็นใคร ผู้คุมที่หลบหนีถูกคนของท่านอัครเสนาบดีสือจับตัวกลับมาได้ หลังจากถูกทรมาน ก็สารภาพว่าตอนนั้นได้รับเงินจากองครักษ์คนหนึ่งของจวนเจิ้นกัวโห ด้วยกลัวอำนาจของจวนเจิ้นกัวโหจึงต้องยอมตกลง จวนเจิ้นกัวโห อินเฉินเจียคิดอย่างงุนงง เหตุใดชื่อนี้ถึงได้คุ้นหูนัก องครักษ์อึ้งไป ก่อนยกมือชี้ป้ายจวนด้านหลัง อินเฉินเจียมองตามมือองครักษ์ แล้วก็เข้าใจในทันที อ๋อ นี่มิใช่จวนเจิ้นกัวโหหรอกหรือ จากนั้นก็ชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง ร้องตะโกนว่า จวนเจิ้นกัวโห ผู้คนรอบด้านถึงกับสะดุ้ง สือหงเหวยมุ่นคิ้วมองมาทางเขา ก่อนโน้มตัวเข้าไปใกล้กดเสียงเบา รัชทายาทต่อหน้าผู้คนต้องทรงสำรวมกิริยา มีเรื่องใดต้องโวกเวกโวยวายเช่นนี้ อินเฉินเจียคว้าแขนเสื้อสือหงเหวยด้วยความตื่นเต้น กดเสียงเบาลง เป็นจวนเจิ้นกัวโห คนที่ติดสินบน ให้ปล่อยตัวนักโทษกวนชิงเย่ในตอนนั้น เป็นคนของจวนเจิ้นกัวโห สือหงเหวยชะงักเล็กน้อย สีหน้าพลันซีดเผือด จะเป็นไปได้อย่างไร เหตุใดจะเป็นไปไม่ได้ รัชทายาทเอ่ย เจ้าเฟิงหมิงนั่นมีสัญญามั่นหมายอยู่กับกวนชิงเย่มิใช่หรือ เขาชอบนางมาตลอด จะติดสินบนให้ปล่อยตัวนาง ก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผล
สือหงเหวยหลับตาข่มอารมณ์โกรธ เขาโคลงศีรษะ เขาไม่สนว่าใครจะชอบใคร คนที่เขาต้องการลากลงน้ำคืออินเกอจือ ยามนี้สืบพบว่าเป็นเฟิงหมิง แล้วจะมีประโยชน์อะไร วันนี้เป็นวันมงคลที่สกุลเฟิงแต่งองค์หญิงเข้าจวน เป็นไปไม่ได้ที่จะไปซักถามเอาความกับสกุลเฟิงในยามนี้ แต่หากรอจนพิธีการเสร็จสิ้น เฟิงหมิงก็จะกลายเป็นราชบุตรเขย ใครจะว่างไม่มีอะไรทำ จนถึงขั้นขุดเอาคดีเก่าเมื่อ3 ปีที่แล้ว มาทำให้ราชบุตรเขยคนใหม่กับองค์หญิงต้องตะขิดตะขวงใจ และต่อให้รายงานฝ่าบาท ฝ่าบาทก็ต้องให้พวกเขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ทำเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ไปได้ แต่รัชทายาทไม่ได้คิดถึงข้อนี้ ยังคงลิงโลดใจ กรดเสียงเบาบอกว่า
เรานำเรื่องนี้ไปทูลเสด็จพ่อ พอเสด็จพ่อกริ้วนานผิงก็อย่าหวังจะได้แต่งกับเฟิงหมิงเลย รัชทายาท
สือหงเหวยแค้นที่เหล็กไม่เป็นเหล็กกล้า
เรื่องนี้ไหนเลยจะง่ายได้เช่นที่พระองค์คิด เวลานี้เฟิงหมิงเป็นแม่ทัพใหญ่อันดับหนึ่งของแคว้นเว่ยหากเกิดศึกสงครามยังต้องหวังพึ่งเขานำกำลังออกรบทรงคิดว่าฝ่าบาทจะลงพระอาญาสถานหนักกับเขาหรือ อีกอย่างนี่เป็นงานอภิเษกสมรสขององค์หญิง หากทรงมีปัญหากับเฟิงหมิงมิเท่ากับมีปัญหากับองค์หญิงและฝ่าบาท ซึ่งเป็นผู้พระราชทานสมรสหรือ
อินเฉินเจียชะงัก เอ่ยอย่างไม่ยินยอม
แล้วจะปล่อยไปเช่นนี้หรือ ไม่ง่ายเลยกว่าเราจะจับจุดอ่อนนี้ได้
ไม่มีประโยชน์ สือหงเหวยสะบัดแขนเสื้อ นิ้วหน้าเอ่ยว่า
ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ไร้ประโยชน์ เรื่องนี้ปล่อยให้แล้วไปเถอะ ดึงใครสักคนที่ไม่อยู่แล้วมารับโทษแทน อย่าทำให้ฝ่าบาทขุ่นเคืองพระทัยเลย เช่นนั้นกวนชิงเย่ จับไม่ได้
สือหงเหวยพันรู้สึกเหนื่อยล้าขึ้นมา
คนหายตัวไปกว่า3 ปี จะตามหามิใช่เรื่องง่าย
อินเฉินเจียอึ้งงัน หัวใจพลันจมดิ่ง เรื่องที่เขาขันอาสาไม่สำเร็จสักอย่าง เสด็จพ่อจะมองเขาเช่นไร เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องถาม เว่ยเหวินตี้โกรธจัด ตำหนิเขาในห้องทรงพระอักษรอย่างรุนแรง แม้แต่คำพูดว่า
คนเช่นเจ้าจะเป็นรัชทายาทได้อย่างไร
ก็ยังพูดออกมา อินเฉินเจียตัวสั่นไปพบเสด็จแม่ของตนที่ตำหนักกลาง น้ำตาไหลอาบหน้า
ลูกคิดว่าตนคงไม่เหมาะจะเป็นรัชทายาทจริงๆ
เขาเอ่ยเสียงเครือ
มีพี่ใหญ่อยู่ ไม่ว่าทำเช่นไร เสด็จพ่อก็ไม่มีวันพอพระทัยในตัวลูก
สือห่วงโฮ่วลูบศีรษะเขาอย่างอ่อนโยน ยิ้มเอ่ยว่า
จะกลัวไปทำไม เสด็จพ่อของเจ้าชาราแล้ว รอเขาขี่กระเรียนท่องแดนสวรรค์เมื่อใดแผ่นดินแคว้นเว่ยย่อมต้องเป็นของเจ้า
เสด็จพ่ออายุ40กว่า ปีหน้าก็เพิ่งจะ50สุขภาพยังแข็งแรงมาโดยตลอด จะไปท่องแดนสวรรค์ได้อย่างไร อินเฉินเจียงุนงงยิ่งนัก แต่เมื่อเงยหน้าขึ้น ก็เห็นสีหน้านิ่งสงบของมารดาตน
หลายปีมานี้ เจ้ากับแม่รอมานานพอแล้ว หากเสด็จพ่อของเจ้ายังคิดถึงแต่ผู้อื่น เช่นนั้นก็อย่าหาว่าแม่โหดเหี้ยม
เมื่อครั้งที่ห่วงโฮ่วคนก่อนยังอยู่ เว่ยเหวินตี้รักใคร่โปรดปรานนางมาก จึงรักและเอ็นดูอินเกอจือกับหนานผิง มากกว่าองค์ชายองค์หญิงคนอื่นๆ ยามนั้นสือซื่อเป็นเพียงกุ้ยเฟย ตนเองถูกหมางเมินก็ช่างเถอะ ใครจะคิดว่าบุตรชายของตนก็ยังไม่มีความสำคัญในสายตาห่วงตี้ด้วย องค์ชายใหญ่ได้เข้าไปอยู่ในตำหนักบูรพาตั้งแต่เด็ก ขณะที่เจียเอ๋อต้องอยู่กับนางที่ตำหนักจนเติบโต แม้แต่ราชครูที่มาสอนก็ยังเป็นอาจารย์ที่เหลือจากที่ห่วงตี้เลือกให้องค์ชายใหญ่ สื่อซื่อมีหรือจะยินยอมกับสถานการณ์เช่นนี้ได้ ลับหลังนางลอบวางแผน หลังจากที่อดีตห่วงโฮ่วสิ้นชีวิต นางก็คิดหาวิธีให้พี่ชายช่วยส่งนางขึ้นสู่ตำแหน่งห่วงโฮ่ว และหลังจากทุ่มเทแรงกายแรงใจไปมากมาย ก็ส่งเจียเอ๋อขึ้นสู่ตำแหน่งรัชทายาทได้สำเร็จ วิธีใดที่ใช้ได้ก็ใช้จนหมด ไม่เคยใจอ่อนหรือปาณีเลยสักครั้ง ไม่ง่ายเลยกว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ได้ หากหวงตี้ยังคิดจะปลดรัชทายาท เช่นนั้นนางก็ได้แต่ต้องเสี่ยง เพราะเข้าตาจนแล้ว สตรีฝ่ายในล้วนน่าสงสาร แต่ละคนมีชีวิตอยู่เพื่อชื่อเสียงเกียรติยศของวงตระกูล และสถานะของตนเอง โดยเฉพาะสตรีที่ไม่เป็นที่โปรดปรานยิ่งน่าสงสาร ในใจเลิกโหยหาความรักแบบเด็กสาวไปนานแล้ว เหลือเพียงความแค้นฝังลึก และความปรารถนาในอำนาจ เว่ยเหวินตี้ไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับตนเอง โมโหที่รัชทายาทไร้ประโยชน์ แต่ก็ระแวงความสามารถของอินเกอจือ กวนชิงเย่ลอยนวลอยู่ข้างนอก ความจริงเกี่ยวกับคดีสกุลกวนที่ไม่เป็นธรรม ค่อยๆเผยออกมาทีละน้อย แม้ในเวลาเดียวกันนี้ คณะทูตแคว้นอู่จะคุยได้ง่ายขึ้น แต่เว่ยเหวินตี้ก็ยังเป็นกังวล เขามักรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่ามีคนกำลังจ้องบัลลังก์ของเขาตาเป็นมัน ทำเอาเขากินไม่ได้นอนไม่หลับ โรคภัยลุมเร้าจนร่างกายทรุดโทรม
เสด็จพ่อ
ภายในห้องทรงพระอักษร อินเกอจื่อร่างสูงโปร่ง ถือฎีกาด้วยมือทั้งสองข้าง เอ่ยด้วยสีหน้าราบเรียบ
ขุนนางที่เกี่ยวข้องกับคดีสกุลกวนมีทั้งหมด 68 คน 30 คนในจำนวนนี้มีตำแหน่งอยู่ในราชสำนัก ลูกได้ตัดสินโทษตามความผิดที่พวกเขาสมควรได้รับ และบันทึกข้อหาไว้ในนี้เรียบร้อยแล้ว เชิญเสด็จพ่อทรงทอดพระเนตร
เว่ยเหวินตี้จ้องเขานิ่ง สีหน้าเริ่มไม่น่ามอง
คดีนี้มีคนเกี่ยวข้องมากเกินไป เฉินปี้ เจ้าเคยได้ยินคำกล่าวนี้หรือไม่ คนหมู่มากทำไม่อาจเอาผิด ลูกไม่เคยรู้จักคำกล่าวนี้
อินเกอจื่อช้อนตาขึ้น เอ่ยด้วยแววตาดึงดัน
ทำผิดต้องรับโทษ ผิดหนึ่งคน ลงโทษหนึ่งคน ผิด100 คน ลงโทษ100 คน ในเมื่อตอนนั้นเสด็จพ่อยังสังหารคนสกุลกวนกว่า100 ชีวิต เพราะความผิดของคนคนเดียวได้ แล้ววันนี้จะไม่ตัดสินลงโทษคน 68 คนได้อย่างไร
เว่ยเหวินตี้ชะงัก จากนั้นก็เริ่มไออีกครั้ง ด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า เขาตบโต๊ะพลางเอ่ยอย่างเดือดดาล
เจ้าลูกคนนี้ เหตุใดถึงต้องแข็งข้อกับเราทุกครั้ง ลูกไม่ได้ต้องการทำให้เสด็จพ่อลำบากพระทัย
อินเกอจื่อประสานมือ
ลูกเพียงต้องการเรียกร้องความเป็นธรรม สกุลกวนไร้ความผิด พวกเขาสร้างคุณูปการ มีผลงานความชอบนับไม่ถ้วน แต่กลับต้องมาแบกรับความไม่เป็นธรรมถึง3 ปี ถูกกวาดล้างทั้งตระกูล เหตุใดเสด็จพ่อจึงยังทรงคิดว่ากวนชิงเย่มีความผิด โทษฐานหลบหนีออกจากคุกอีก หากนางมิได้รอดชีวิตมา เสด็จพ่อก็ไม่มีแม้แต่โอกาสจะไถ่โทษด้วยซ้ำ บังอาจ
เว่ยเหวินตี้ตวาด สีหน้าไม่น่ามองถึงขีดสุด
จะให้เราไถ่โทษอะไร เราไม่ได้ทำอะไรผิด อีกไม่นานจะถึงวันทำพิธีบวงสรวงบรรพชนของราชสกุลอินแล้ว
อินเกอจื่อไม่ฟังเขาแม้แต่น้อย ยังคงพูดในสิ่งที่ตนต้องการพูดต่อ
ลูกได้ปรึกษากับใต้เท้าเฟิงฉางแล้ว เพื่อเป็นการขอขมาต่อสกุลกวน หวังว่าเสด็จพ่อจะทรงประกาศต่อทุกคนในวันประกอบพิธี ว่าสกุลกวนไร้มลทิน อะไรนะ
เว่ยเหวินตี้ตบที่เท้าแขนผุดลุกขึ้นทันที โกรธจนตัวสั่นเทิ้ม
เจ้าจะให้เรายอมรับความผิดต่อหน้าบรรพชนอย่างนั้นหรือ แล้วไม่สมควรหรือพะยะค่ะ
สีหน้าอินเกอจื่อเย็นชา มองอีกฝ่ายอย่างเคร่งขรึม
ตอนที่เสด็จพ่อทรงขึ้นครองราชย์ใหม่ๆ หมิงหวังก่อความวุ่นวาย ขุนนางกว่าครึ่งในราชสำนักเอนเอียงไปทางเขา แม่ทัพใหญ่กวนนำกำลัง100,000 นาย มาถวายการรับใช้ให้หวงตี้ในหลี่ตู้ ปกป้องบัลลังก์และถวายการอารักขาให้พระองค์ แคว้นอู่รุกรานชายแดนเราหลายครั้งหลายครา เหล่าแม่ทัพที่กินตำแหน่งอยู่ในกรมกอง คิดแต่จะเสวยสุข ไม่ยินยอมออกรบ แม่ทัพใหญ่กวนเป็นผู้ที่นำทัพไปขับไล่ข้าศึกโดยไม่เกี่ยงงอน คอยพิทักษ์ชายแดนต้าเว่ยของเราให้สงบสุขมาหลายปี ในศึกหนานชีเสบียงขาดแคลน กำลังพลไม่เพียงพอ แต่คนสกุลกวนไม่ล่าถอย ยืนหยัดปกป้องบ้านเมือง แคว้นอู่จึงยึดเมืองหนานฉี่ไม่สำเร็จ และไม่อาจคุกคามมาถึงหลี่ตูของเราได้
เว่ยเหวินตี้เบือนสายตาอย่างร้อนตัว ค่อยๆนั่งลง เสียงเย็นชาของอินเกอจื่อสั่นเครือเล็กน้อย
เขาเป็นคนที่ควรค่าแก่การเคารพเทิดทูน ในศึกผิงชาง ลูกเองก็มีส่วนผิด ลูกควรมีมนุษยธรรมมากกว่านี้ ควรเชื่อใจเขามากกว่านี้ หากลูกไม่ส่งสารกลับไปยังหลี่ตู้ บางทีเสด็จพ่อคงไม่มีข้ออ้างสังหารเขาอย่างรวดเร็วเช่นนั้น
แต่เขาในเวลานั้นเมื่อเกิดเรื่องก็ไม่มีความเห็นอกเห็นใจใดๆทั้งสิ้น ต่อให้เป็นกวนช้างไห่ผู้มีคุณูปการจนเป็นที่ยำเกรงหรือเป็นใครก็ตาม หากทำผิดหลักฐานพร้อมมูล เขาย่อมจัดการอย่างเป็นกลางดุจเดียวกัน แต่เขาไม่คิดเลยว่าขณะที่ตนวางตัวเที่ยงธรรมเป็นกลาง คนอื่นกลับมิได้เป็นเช่นนั้น ภายใต้อำนาจของจักรวรรดิอันแสนโสมมนี้ ซ่อนเร้นเจตนาที่จะกำจัดขุนนางภักดี
ลูกยินดีสารภาพผิดต่อหน้าศาลบรรพชนและสกุลกวนพร้อมกับเสด็จพ่อ
ลูกกระเดือกของอินเกอจื่อขยับขึ้นลง เขามองเว่ยเหวินตี้พลางเอ่ยต่อ
ขอเสด็จพ่ออย่าทรงกังวลเรื่องหน้าตาของราชวงศ์อีกเลย
เว่ยเหวินตี้ถึงกับเงียบไป ดวงตากรอกไปมา ผ่านไปครู่หนึ่งจึงถาม
หากเราไม่ยอมเล่า สิ่งที่เสด็จพ่อทรงหวงแหนที่สุด คืออำนาจในมือกระมัง
อินเกอจือคาดไว้อยู่แล้วว่าคำตอบจะต้องออกมาเป็นเช่นนี้ เขาหัวเราะเบาๆ สีหน้ายิ่งเย็นชา
ไม่ว่าจะเป็นอำนาจทางการทหารหรืออำนาจอื่นใด พระองค์ก็ทรงยึดไว้มั่นเสมอมา ไม่เคยส่งมอบอำนาจเหล่านั้นให้แก่ผู้ใด
เว่ยเหวินตี้แค่นเสียงหึเบาๆ มองไปยังลัจกรหยกบนโต๊ะเป็นการยอมรับไกลๆ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ โปรดทรงอภัยที่ลูกบังอาจ
อินเกอจือพยักหน้าเล็กน้อย
นับตั้งแต่ที่รู้เรื่องความไม่เป็นธรรมในคดีสกุลกวน ลูกก็ได้คิดไว้แล้ว หากเสด็จพ่อยังยืนกราน ที่จะทำตามความคิดของพระองค์เอง ลูกก็ได้แต่ต้องสู้กับเสด็จพ่อซึ่งหน้า
อ้อ เว่ยเหวินตี้แค่นหัวเราะ รีตามองเขาอย่างเย้ยหยัน
เจ้าเป็นเพียงองค์ชาย เราเป็นโอรสสวรรค์ เจ้าจะเอาอะไรมาสู้กับเรา
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ